นับถอยหลังอีกแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าวันพฤหัสที่ 30 ตุลาคมนี้ จะเริ่มมีฝนทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้กันนั่นเองนะครับ ถือว่ามีทุกภาคโดยเฉพาะทางตอนบนจะกลับมาก็คือวันที่ 30 วันที่ 31 นะครับ แล้วแม้กระทั่งวันที่ 1 เองก็เช่นกันนะครับ วันที่ 1 ก็ยังมีฝนตกอยู่ ทุกท่านเห็นตามรูปภาพตามโมเดลชัดเจนนะครับ มีตกทุกภาคกันเลยทีเดียว และที่สำคัญใน 2 วันนี้เองนะครับ วันนี้เนาะแล้วก็วันพรุ่งนี้ทางอีสานนะครับ โดยเฉพาะตอนล่างกับตอนกลางของทางอีสาน ถือว่าจะมีฝนในบางจังหวัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอิทธิพลนะครับมันมาจากฝั่งทะเลจีนใต้เนาะ มันจะมีหางพายุนะครับ เหมือนหางพายุนั่นแหละนะครับ มันจะหลุดมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากมายในช่วง 2 วันนี้ ก็คือวันที่ 27 วันที่ 28 เนี่ยนะครับ อาจจะมีหลุดลอยมาโดนแถวอุบลนะครับ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบล แถวๆนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านมาเจาะลึกทีละจังหวัดกันเลยนั่นเองครับ
จุ๊ดจู๋พยากรณ์ รวดเร็ว กระชับ ฉับไว จริงใจ ไม่หลอกลวง วง วง วง
เริ่มจากเช้าเช้าวันนี้เลยนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 27 เนี่ยนะครับ 6 โมงเช้าจะเห็นว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะมีหางพายุหลุดมาจากฝั่งเวียดนามฝั่งลาวนะครับ อาจจะกระเด็นมาถึงนี่เลยนะครับ อำนาจเจริญนะครับ ยโสธร อุบลราชธานี รวมถึงมุกดาหารด้วยนะครับ อาจจะมีศรีสะเกษเล็กน้อยนะครับ ร้อยเอ็ด สุรินทร์นี้ก็อาจจะมีโปรยปรายเล็กน้อยอยู่บ้าง พอรำคาญนะครับ ช่วงที่เราจะเกี่ยวข้าว อาจจะมีฝนตกเล็กๆน้อยๆ พอรำคาญนั่นเองนะครับ ถือว่าไม่ได้หนักอะไรมากมาย แต่ก็อาจจะต้องเตรียมรับมือกันด้วยเนาะ จากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงสายๆและตั้งแต่ 8 โมงเป็นต้นไปนะครับก็ยังอยู่แถวๆที่เดิมเลยนะครับ 8 โมง 9 โมงก็คือร้อยเอ็ดนะครับยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับอุบลอำนาจเจริญ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่แถวๆนี้ จนประมาณเที่ยงจะขยับมาถึงบุรีรัมย์นะครับโคราช สารคามตอนล่างนะครับขอนแก่นตอนล่าง อันนี้คือตามโมเดลนะครับตามโมเดล แล้วช่วงเย็นๆนะครับประมาณสัก5โมงเย็นทุกท่านเห็นภาพชัดเจนนะครับ5โมงเย็นวันนี้ก็ยังอยู่แถวๆที่เดิมเหมือนกันนะครับก็คือทางอุบลนะครับยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีบุรีรัมย์และก็โคราชนั่นเองนะครับส่วนฝั่งตะวันตกของไทยเนี่ยนะครับก็จะมีทางจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชรอุทัยธานีกาญจนบุรี แถวนี้ก็จะมีอยู่บ้าง ส่วนทางภาคใต้นั้นทุกท่านรอรับชมในช่วงท้ายได้นะครับช่วงท้ายคลิปเราได้วิเคราะห์ทุกภาคให้ทุกท่านได้รับชมกันด้วยนะครับซึ่งภาคใต้จะอยู่ช่วงท้ายเนาะตอนนี้มาดูตอนบนของไทยกันต่อเลยนะครับอ๋อเกือบลืมไปเลยนะครับเกือบลืมทางสปป.ลาวสปป.ลาววันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนเย็นนะครับเช้าถึงเย็นเลยจะมีฝนตกตลอดเวลาคืออัตตปือนะครับจำปาสักเซกองสาละวันสุวรรณเขตคำม่วนแถวนี้จะฝนหยุดฝนหยุดแบบนี้นะครับตลอดทั้งวันตั้งแต่6โมงเช้ามาจนถึงนี่เลยนะครับ17 นาฬิกาก็ยังตกอยู่นะครับตามโมเดลชัดเจนมากว่ามีฝนตกปรอยๆทั้งวันกันเลยทีเดียวเท่านั้นไม่พอนะครับเพราะว่าถ้าหากเรามาดูกันต่อช่วงหัวค่ำก็ยังมีอยู่เหมือนกันนะ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ที่เดิมนะครับยังอยู่แถวๆที่เดิมเลยนะครับยังไม่ขยับไปไหน แต่ว่าปริมาณฝนนั้นอาจจะลดลงนิดนึงนะครับช่วง1ทุ่ม2ทุ่มไปถึง3ทุ่มอย่างจุดที่หนักสุดของประเทศไทยนะครับก็คืออีสานตอนล่างนะครับจะเป็นอุบลนะครับอำนาจเจริญยโสธรร้อยเอ็ดนะครับศรีสะเกษสุรินทร์แถบนี้และทั้งนี้เนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามันจะเป็นหางพายุที่หลุดมาเนาะเป็นก้อนเมฆที่หลุดลอยออกมาบางส่วนเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเรื่องเวลาเรื่องปริมาณเรื่องความหนักความเบาเนี่ยนะครับไม่สามารถกะได้อย่างแม่นยำนะครับอันนี้โมเดลก็คำนวณมาให้คร่าวๆตามนี้อย่างเมื่อวานเองเนี่ยนะครับอย่างเมื่อคืนเนาะขนาดแอดมินเนี่ยนะครับวิเคราะห์ตามเรดาร์แล้วก็ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับพอมันขยับมาถึงแถวอุบลเนี่ยนะครับถึงอุบลศรีสะเกษเนาะแล้วก็สุรินทร์ปรากฏว่านะครับตัวก้อนเมฆก็สลายหายไปเลยนะครับมีตกแค่เล็กน้อยเท่านั้นอย่างที่แอดมินไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยนะครับทางสุรินทร์ก็มีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันนะครับว่าฝนตกเล็กน้อยแล้วก็หยุดไปแล้วนั่นเองนะครับสุรินทร์ศรีสะเกษเนาะได้มาแค่นิดหน่อยเท่านั้นที่จะมากหน่อยก็คือทางอุบลราชธานีนั่นเองทีนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับถ้ามาดูทางสปป.ลาวช่วง1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มค่ำคืนนี้ก็คือทางจำปาสักอัตตปือเซกองสาละวันนะครับสุวรรณเขตคำม่วนสรุปง่ายๆว่ายังอยู่แถบๆที่เดิมนั่นเองนะครับฝนหยุดฝนหยุดแต่ว่าอาจจะไม่ได้หนักอะไรมากมายจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าไปดูกันต่อเนาะช่วงประมาณ4ทุ่มนะครับ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนะครับถ้าจะว่าไปแล้วทางประเทศไทยเองก็ถือว่าน้อยนะครับจนกระทั่งตีหนึ่งเองก็ยังถือว่าน้อยอาจจะมีหลุดมาบ้างเนาะก็คือก้อนเมฆหลุดลอยมาบ้างแต่ว่าคงจะไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับปรอยๆแถวนี้นะครับนี่กาฬสินธุ์สกลนะครับมุกดาหารสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลแถวๆนี้นะครับยโสธรอาจจะโดนไปบ้างนะครับอำนาจเจริญนี้ก็โดนเล็กๆน้อยๆเหมือนกันที่จะมากสุดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นทางสปป.ลาวมากกว่านะครับคือคำม่วนสุวรรณเขตสาละวันเซกองจำปาสักอัตตปือฝนตกต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องกันหลายวันกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นนะครับถ้าไปดูกันต่อช่วงประมาณสักตี 2ตี 3ไปจนถึงเช้าเช้าวันอังคารนะครับประมาณสักตี 5เนาะตี 5วันอังคารที่28เนี่ยนะครับจุดที่ว่ามีฝนตกตามโมเดลนะครับก็คือจะมีที่อุดรนะครับหนองบัวลำพูขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์รวมถึงทางร้อยเอ็ดนะครับชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์นะครับยโสธรอำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานีแถบนี้จะมีโปรยปลายเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแอดมินไม่กล้าการันตีนะครับว่ามันจะหลุดลอยมามากขนาดนี้ตามโมเดลได้มากน้อยขนาดไหนเนาะก็ขออธิบายตามโมเดลแล้วกันนะครับซึ่งถามว่าจะแม่นยำมากขนาดไหนฝากทุกท่านรอติดตามการอัปเดตของเราแบบทุกเช้าทุกวันได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้มาดูกันที่ภาคกลางบ้างนะครับตามโมเดลล่าสุดวันนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าภาคกลางก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับก็คือวันพรุ่งนี้ประมาณสักตี 5นะครับตี 5เช้าเช้าวันอังคารนะครับก็คือจะมีตกแถวสระบุรีนครนายกนะครับกรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีนะครับระยองฉะเชิงเทราปราจีนสระแก้วจันทบุรีนะครับแถบนี้ก็จะมีตกโปรยปลายส่วนทางสปป.ลาวช่วงเช้าเช้าวันอังคารเนี่ยนะครับก็จะมีทางสุวรรณเขตนะครับจะมีทางเซกองแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะเล็กน้อยเท่านั้นจนกระทั่ง6โมงเช้าวันอังคารเนี่ยนะครับ6โมงเช้าวันอังคารที่28นะครับ6โมง7โมงก็ยังถือว่า ยังมีฝนอยู่นะครับ8โมงเช้าเองตามโมเดลก็คือจะมีฝนตกแถวอุดรตอนล่างนะครับหนองบัวลำพูขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิโคราชนะครับบุรีรัมย์เล็กน้อยสุรินทร์ศรีสะเกษก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับแล้วทางภาคกลางก็คือลพบุรีสระบุรีนะครับข้ามมาที่กรุงเทพสมุทรปราการรวมถึงสมุทรสงครามนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีนะครับอยุธยามีเล็กน้อยนะครับน้อยมากๆเนาะสุพรรณก็มีนิดเดียวเองนะครับอ่างทองสิงห์บุรีก็ถือว่าแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้เนาะเล็กน้อยมากๆกันเลยทีเดียวทางเพชรบุรีราชบุรีก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับข้ามมาที่ภาคตะวันออกก็นครนายกปราจีนสระแก้วจันทบุรีระยองชลบุรีฉะเชิงเทราอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนั่นเองนะครับอาจจะแบบว่าฝนแค่ปรอยๆเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ถือกับเยอะมากมายดังนั้นช่วงเช้าวันอังคารอาจจะต้องมาติดตามการอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะต้องพกร่มในการเดินทางไปทำงานกันหรือไม่นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงสายๆวันอังคารนะครับสายๆวันอังคารที่28วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับประมาณสัก10โมงเที่ยงเนี่ยนะครับก็คือถือว่าฝนน้อยอยู่นะครับแต่ละที่ถือว่าฝนโปรยปลายส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมฆครึ้มกันมากกว่านะครับปรอยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นจนกระทั่งบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงบ่ายสองจะเห็นว่าเนี่ยนะครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามจะมีฝนอยู่แถวอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษนู่นเลยนะครับภาคอีสานตอนล่างนะครับโดยเฉพาะเขตที่ติดกับชายแดนแล้วสปป.ลาวก็คือจะมีทางสาละวันนะครับเซกองจำปาสักแล้วก็อัตตปือนั่นเองนะครับอันนี้คือวันที่28ประมาณสักบ่าย3โมงต่อไปนะครับไปดูกันช่วง4โมงเย็นกันบ้างนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็นจนกระทั่ง6โมงเย็นเนี่ยนะครับ18นาฬิกาของวันอังคารที่28ก็คือจะมีฝนโปรยปลายเล็กน้อยแถวอุบลนะครับศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์อันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับอาจจะมีแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นส่วนสปป.ลาวก็คือจำปาสักอัตตปือเซกองนะครับแถวนี้ก็มีโปรยปลายเล็กน้อยเช่นกันนั่นเองครับไปดูกันต่อช่วงค่ำๆบ้างนะครับค่ำๆวันที่28ก็ถือว่าฝนลดลงนะครับส่วนใหญ่แล้วก็ถือว่าเป็นแค่เมฆครึ้มแล้วก็อาจจะมีโปรยปลายแถวอุบลศรีสะเกษนะครับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับไม่ถือว่าเยอะมากมายหลังจากนั้นเองนะครับประมาณสักตี 3เป็นต้นไปนะครับตี 3ตี 4ตี 5จะเห็นว่าถ้าจะมีฝนเนี่ยนะครับจะเป็นทางสปป.ลาวมากกว่าเนาะเข้ามาทางสปป.ลาวช่วงเช้าๆจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงสายๆอาจจะมีมาทางอุบลเล็กน้อยเท่านั้นนะครับก็คือวันพุธนะครับวันพุธที่29ช่วงสายๆก็อาจจะมีเล็กน้อยนะครับช่วงบ่ายๆจะมีมากกว่าก็คือช่วงประมาณสักบ่าย3นะครับบ่าย3วันพุธที่29จะมีแถวอุบลนะครับศรีสะเกษส่วนภาคตะวันออกก็คือจันทบุรีตราดนะครับภาคตะวันตกก็จะเป็นเพชรบุรีราชบุรีกาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับแถวนี้ส่วนทางสปป.ลาวก็คือจำปาสักนะครับอัตตปือเซกองสาละวันสุวรรณเขตคำม่วนแถวนี้นะครับ 5-6 จังหวัดแถวนี้ก็ถือว่าเริ่มจะมีฝนมาแล้วช่วงวันที่29ประมาณสักบ่าย3โมงต่อจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงเย็นๆนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็นจนกระทั่ง6โมงเย็นเนี่ยนะครับทางประเทศไทยเนาะก็คือทางอีสานตอนล่างนะครับจะเป็นศรีสะเกษนะครับอุบลสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับรวมถึงมุกดาหารนครพนมตอนล่างอันนี้ก็จะมีโปรยปลายนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ทางสปป.ลาวนะครับจำปาสักอัตตปือเซกองนะครับสาละวันสุวรรณเขตแล้วก็คำม่วนนะครับอันนี้ก็จะมีโปรยปลายเช่นกัน ส่วนภาคตะวันออกจะเป็นทางจังหวัดตราดนะครับภาคตะวันตกก็คือกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแถบๆนี้นะครับรวมถึงจังหวัดตากก็จะมีอยู่บ้างเล็กน้อยจากนั้นไปดูช่วงหัวค่ำวันที่29บ้างนะครับประมาณสัก2ทุ่ม3ทุ่มเนาะก็จะเห็นว่านะครับ2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มจะมีฝนแถวกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับรวมถึงโคราชแต่ว่าก็โปรยปลายเล็กน้อยแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นเองนะครับนิดหน่อยถือว่าพอรำคาญนะครับพอรำคาญท่านใดจะเกี่ยวข้าวเนี่ยอาจจะเป็นปัญหานิดนึงเหมือนกันเนาะเพราะว่าเวลาต้นข้าวมันโดนฝนเนี่ยนะครับมันจะทำให้ต้นข้าวเหนียวขึ้นมานิดนึงนะทำให้เวลาเราตีข้าวเนี่ยนะครับรถมันตีข้าวเนาะเม็ดมันจะออกจากไอตัวรวงข้าวไม่หมดนะครับมันก็จะสูญเสียข้าวไปบางส่วนเหมือนกันดังนั้นก็ต้องเตรียมจับตากันดีๆนะครับต้องติดตามข่าวสารเรื่องของพยากรณ์อากาศให้ดีกันด้วยนะครับและแม้กระทั่งการตากข้าวเองก็อาจจะลำบากยิ่งกว่าเดิมกันอีกด้วยต่อจากนั้นนะครับไปดูกันต่อช่วงกลางดึกนิดนึงนะครับประมาณสักเที่ยงคืนเนาะเที่ยงคืนวันที่29นะครับเที่ยงคืนตี 1ตี 2จะมีฝนแถวกาฬสินธุ์นะครับสารคามร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับมุกดาหารขอนแก่นตอนบนนะครับแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายนิดๆหน่อยๆแค่ไม่กี่หมู่บ้านนะนครนายกนะครับปราจีนบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนฝนโปรยนะครับเม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆแค่นั้นเองนะครับจากนั้นนะครับถ้าไปดูวันที่30ช่วงประมาณสัก6โมงเช้าเนี่ยนะครับ6โมง7โมง8โมงจะเห็นว่าจะมีฝนอยู่เล็กน้อยแถวบุรีรัมย์นะครับโคราชนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีนะครับนนทบุรีแถวนี้เนาะก็จะมีอยู่บ้างนะครับอยุธยาก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะแถบๆนี้นะครับก็คือภาคกลางนะกรุงเทพก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันส่วนใหญ่แล้วจะโปรยปลายแค่ไม่กี่เขตเท่านั้นเองนะครับนิดๆหน่อยๆจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงสายวันที่30นะครับประมาณสัก10โมงเป็นต้นไปนะครับก็ยังอยู่แถวๆที่เดิมนะฝนโปรยๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นจนกระทั่งบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยนะครับก็คือจะมีแถวจังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดราชบุรีกาญจนบุรีเพชรบุรีลงไปทางภาคใต้อันนี้พอจะมีพอสมควรส่วนภาคอื่นๆก็ถือว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านแล้วก็ที่สำคัญก็คือฝนโปรยปลายเล็กน้อยแต่ว่าที่จะมีเยอะกันจริงๆจะเป็นช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นช่วงค่ำกันมากกว่านะครับประมาณสัก6โมงเย็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าอีสานตอนล่างนะครับวันที่30นะย้ำเลยครับว่าวันที่30 6โมงเย็นจะมีฝนตกมากที่สุดของอีสานก็คือบุรีรัมย์นะครับสุรินทร์รวมถึงศรีสะเกษ3จังหวัดนี้หนักสุดช่วงประมาณ6โมงเย็นวันพฤหัสที่30นั่นเองครับรองลงมาก็คือนี่เลยนะครับทางโคราชนะครับร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วก็อุบลราชธานีแถวนี้เนี่ยนะครับสารคามขอนแก่นก็มีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนภาคตะวันออกคือสระแก้วนะครับฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดภาคตะวันตกก็จะเป็นทางกาญจนบุรีนะครับสุพรรณนราชบุรีเพชรบุรีแถบนี้เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่บ้างเหมือนกันส่วนทางสปป.ลาวเองจะมีทางจำปาสักอัตตปือนะครับสาละวันเซกองก็จะมีอยู่เล็กน้อยทีนี้ไปดูกันช่วงหัวค่ำนะครับ1ทุ่ม2ทุ่มไปจนถึง3ทุ่มเนี่ยนะครับ3ทุ่ม4ทุ่มเนาะจะเห็นว่าวันที่30จนกระทั่ง3ทุ่ม4ทุ่มภาคอีสานก็คือจะมีทางหนองบัวลำพูนะครับขอนแก่นสารคามนะครับร้อยเอ็ด โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับยโสธรตอนล่างก็มีอยู่นิดหน่อยนะครับจังหวัดเลยเพชรบูรณ์ตอนบนนะครับแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายพอสมควรกันเลยทีเดียวอย่างที่บอกไว้นะครับวันที่30วันที่31วันที่1 3วันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มีฝนมากที่สุดตามโมเดลนะครับวิเคราะห์ไว้แบบนั้นนะครับก็ต้องมาติดตามใกล้ๆวันกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับรวมถึงชัยภูมิก็มีอยู่บ้างนะครับทางสระแก้วก็มีนะครับปราจีนฉะเชิงเทรานครนายกนะครับลพบุรีกาญจนบุรีราชบุรีแถบนี้ก็มีโปรยปลายเล็กน้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อช่วงกลางดึกนะครับกลางดึกวันที่30เนี่ยนะครับเที่ยงคืนนู่นเลยนะครับมันจะขยับไปที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรหนองคายนู่นเลยนะครับแล้วกระทั่งประมาณสักตี 4 ตี 5เนี่ยนะครับก็คือนี่เลยนะครับมันจะมีอยู่ทางกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์รวมถึงสุโขทัยจังหวัดตากนะครับจังหวัดลำปางพะเยาน่านนะครับแถวนี้ก็จะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับส่วนทางอีสานก็จะเป็นทางบึงกาฬหนองคายนะครับมีอยู่เล็กน้อยไปดูกันต่อวันที่31นะครับ6โมงเช้า7โมงเนี่ยนะครับช่วงเช้าวันศุกร์ที่31ก็คือจะมีอยู่ทางลำพูนนะครับสุโขทัยจังหวัดตากเนี่ยนะครับ3จังหวัดนี้หนักสุดนะแล้วก็จะมีทางลำปางตอนล่างนะครับแพร่อุตรดิตถ์แถวนี้ก็จะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะลำปางตอนล่างก็พอสมควรเหมือนกันนะครับแพร่ตอนล่างก็ด้วยแล้วทางภาคกลางก็คือทางกำแพงเพชรนะครับพิจิตรนครสวรรค์อันนี้ก็มีโปรยปลายเล็กน้อยอุทัยธานีชัยนาทเล็กน้อยเหมือนกันนะครับไปดูกันต่อช่วงสายๆวันที่31กันบ้างนะครับช่วงประมาณสัก9โมงเนาะก็จะมีแถวนี้เลยนะครับเพชรบุรีราชบุรีนะครับจนกระทั่งประมาณเที่ยงนะครับก็คือถือว่าโปรยปลายแทบจะทุกภาคกันเลยทีเดียวนะครับทุกภาคกันเลยก็ว่าได้เนาะประมาณสักบ่ายโมงนะครับจากนั้นนะครับไปดูกันต่ออีกนิดนึงนะครับประมาณสักบ่าย2บ่าย3นี่เลยนะครับบ่าย3จะเห็นว่ามีจุดที่หนักสุดให้เห็นแล้วนะครับบ่าย3จุดหนักสุดนั้นจะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตราดนะครับระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับแถวๆนี้รวมถึงสระแก้วก็รองลงมานะปราจีนนครนายกก็รองลงมาเหมือนกันแถวภาคกลางนะครับกรุงเทพปริมณฑลโดนทุกจังหวัดเลยนะครับก็คือกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับแถวๆนี้เนี่ยนะครับรวมถึงสมุทรสงครามนะครับนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีอยุธยานะครับสุพรรณน้อยนึงนะครับสุพรรณถือว่าน้อยแล้วนะครับอ่างทองสิงห์บุรีก็ถือว่าน้อยมากนะครับโปรยปลายเนาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนโปรยปลายแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าจะกลายเป็นพื้นที่สีฟ้าทั่วทั้งประเทศก็จริงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแค่ฝนโปรยปลายไม่ถึงขั้นกับหนักมากนะครับไม่ต้องห่วงเนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไว้มันจะลำบากเรื่องของการเกี่ยวข้าวมากกว่าเนาะเพราะว่าประมาณวันที่31แล้วเนี่ยนะครับก็คือข้าวของหลายท่านหลายคนน่าจะเริ่มแบบว่าพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วแหละนะครับกข15ก็น่าจะเกี่ยวเสร็จแล้วแต่ว่ามะลิเนี่ยแหละสิครับที่แบบว่าหลายท่านอาจจะเริ่มที่จะแบบว่าพร้อมที่จะเกี่ยวได้แล้วเนาะอาจจะต้องเลื่อนวันเกี่ยวไปอีกสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกันต่อที่ภาคอีสานนะครับก็คือจะเป็นทางขอนแก่นนะครับสารคามแล้วก็อุบลนะครับแถวนี้ถือว่าหนักสุดแล้วรองลงมาก็จะเป็นหนองบัวลำพู นะครับอุดรหนองคายจังหวัดเลยนะครับบึงกาฬนครพนมสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิจะบอกว่าตกทุกจังหวัดนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นแบบฝนโปรยปลายกันมากกว่านั่นเองครับทีนี้ภาคเหนือก็เช่นกันนะครับภาคเหนือหนักสุดจะเป็นทางลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์น่านรองลงมาก็พะเยาเชียงรายนะครับสุโขทัยพิษณุโลกจังหวัดตากเนาะภาคกลางก็ทุกจังหวัดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆกันมากกว่านะครับจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงเย็นๆนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็น6โมงเย็นเนี่ยนะครับจุดหนักสุดจะอยู่ที่ภาคอีสานมากกว่านะครับ2ทุ่มก็จะเห็นว่าหนักสุดของอีสานคือนี่เลยครับโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ4จังหวัดของภาคอีสานโดยเฉพาะอีสานตอนล่าง4จังหวัดนี้ถือว่าหนักสุดนะช่วงวันที่31 2ทุ่มนะครับย้ำเลยว่าวันที่31 2ทุ่มจากนั้นนะครับถ้ามาดูที่ภาคกลางก็จะเป็นทางลพบุรีสระบุรีมากกว่านะครับภาคตะวันออกก็คือปราจีนนะครับฉะเชิงเทราสระแก้วแถวนี้เนาะก็ต้องมารอติดตามการอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆวันนะครับมันจะแม่นยำมากกว่าอันนี้เรามาดูแบบคร่าวๆเผื่อว่าเราจะวางแผนกันล่วงหน้ากันก่อนนั่นเองนะครับวางแผนการทำงานการเดินทางแล้วก็การเกี่ยวข้าวนั่นเองเนาะจากนั้นนะครับวันที่31ช่วงประมาณสัก4ทุ่ม5ทุ่มเนี่ยนะครับ2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่มนะครับจะเห็นว่าภาคอีสานกับภาคกลางตอนบนนะครับแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างก็ถือว่าหนักพอสมควรนะอย่างอีสานเนี่ยนะครับก็จะมีทางร้อยเอ็ดนะครับยโสธรสารคามขอนแก่นนะครับหนองบัวลำพูชัยภูมิอันนี้อาจจะเป็นจุดที่หนักสุดนะครับ6จังหวัดของภาคอีสานประมาณสัก3ทุ่ม4ทุ่มคืนวันศุกร์ที่31นะครับส่วนพื้นที่รองลงมาก็คือโคราชนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับอำนาจเจริญกาฬสินธุ์มุกดาหารอุดรนะครับจังหวัดเลยหนองคายแถบๆนี้คือพื้นที่รองลงมาส่วนภาคเหนือตอนล่างนะครับที่หนักสุดจะเป็นทางพิษณุโลกนะครับอุตรดิตถ์รองลงมาก็คือสุโขทัยนะครับลำพูนแพร่นะครับลำปางเชียงใหม่แล้วก็แม่ฮ่องสอนส่วนภาคกลางหนักสุดจะเป็นทางกำแพงเพชรนะครับพิจิตรนครสวรรค์นี่คือจุดหนักสุดของภาคกลาง3จังหวัดนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นตอนบนเนาะอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองก็มีอยู่บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆลพบุรีนะสระบุรีก็มีอยู่บ้างนะครับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับถ้าไปดูช่วงกลางดึกนะ5ทุ่มนะครับเที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3เนี่ยนะครับก็จะเป็นนู่นนะครับยังอยู่แถวๆที่เดิมส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่าทางภาคอีสานจะลดลงนะครับตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ภาคอีสานลดลงชัดเจนมากแต่ว่าจุดที่หนักขึ้นแล้วก็ยังมีอยู่เยอะขึ้นพอสมควรเนี่ยนะครับก็คือทางภาคเหนือกับภาคกลางมากกว่านะครับภาคเหนือโดยเฉพาะทางเชียงรายนะครับพะเยาน่านนะครับลำปางแพร่แล้วก็จะมีทางลำพูนด้วยนะครับสุโขทัยนี่คือทางภาคเหนือจุดหนักสุดจะมีอยู่ประมาณ 6-7 จังหวัดตามนี้ส่วนภาคกลางหนักสุดจะเป็นทางกำแพงเพชรนะครับพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับแล้วก็คือจะมีทางนครปฐมนะครับรวมถึงทางอยุธยากันด้วยแต่ว่าอย่างที่บอกไว้นะครับเรามาอัปเดตใกล้ๆวันอีกครั้งเพื่อความแม่นยำแล้วกันนะครับตอนนี้จะพาดูแบบคร่าวๆเจาะลึกเฉพาะพื้นที่ที่เป็นแบบว่าเป็นพื้นที่สีส้มเป็นพื้นที่สีแดงกันก่อนแล้วกันนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆทุกท่านก็ดูตามสีเอานะครับสีฟ้าอ่อนๆถือว่าฝนตกน้อยมากๆนั่นเองนะครับอาจจะแค่โปรยปลายเล็กน้อย ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าไปดูกันต่อวันเสาร์นะครับวันเสาร์6โมงเช้า7โมงเช้าเนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะมีฝนตกอยู่ทางจันทบุรีตราดนะครับระยองเน้นที่ภาคตะวันออกกันมากกว่าเนาะส่วนทางอีสานเนี่ยนะครับจะมีทางกาฬสินธุ์นะครับสารคามขอนแก่นนะครับบุรีรัมย์แถวนี้เนาะรองลงมาก็คือโคราชนะครับชัยภูมิจังหวัดเลยหนองบัวลำพูนะครับส่วนภาคเหนือจะเป็นทางลำพูนนะครับลำปางตอนล่างเหมือนกันนะครับสุโขทัยลงมาทางกำแพงเพชรนะครับภาคกลางเนาะแล้วก็ภาคตะวันออกก็จะมีอยู่3จังหวัดนี้ถือว่าหนักสุดและมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆแล้วกันนะต่อจากนั้นนะครับวันเสาร์ช่วงสายๆกันบ้างนะครับ9โมง10โมงก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับวันเสาร์ที่1นะครับก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีฝนโปรยปลายทุกภาคกันมากกว่านะครับทุกภาคเลยจะกลายเป็นพื้นที่สีฟ้าๆนะครับแล้วก็สีส้มอ่อนๆ6โมงเย็นวันเสาร์ที่1เนี่ยนะครับจะอยู่ทางพะเยานะครับลำปางแพร่อุตรดิตถ์แล้วก็เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนจังหวัดตากนะครับจังหวัดน่านแถวๆนี้นี่ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบว่าอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับช่วงดึกๆเนาะประมาณ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับภาคกลางตอนบนและภาคอีสานก็จะมีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับก็คือนี่เลยนะครับกาฬสินธุ์นะครับหนองบัวลำพูสารคามอุดรนะครับจังหวัดเลยทางภาคเหนือนะครับคือพิษณุโลกนะครับสุโขทัยอุตรดิตถ์นะครับแพร่เชียงรายพะเยาน่านนะครับภาคกลางก็จะเป็นพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรนครสวรรค์แถบนี้มากกว่านั่นเองครับไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงประมาณตี 3ตี 4ตี 5จนกระทั่งเช้าวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่2ก็ถือว่าฝนลดลงนะครับจะมีอยู่แถวขอนแก่นสารคามนะครับโคราชอันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้ววันที่2เนี่ยนะครับจะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยกันมากกว่าเนาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมฆครึ้มแล้วก็ฝนรินนิดๆหน่อยๆจนกระทั่งตอนเย็นเองก็เช่นกันนะครับฝนรินภาคกลางนะครับกรุงเทพปริมณฑลเนาะก็ถือว่ามีพอสมควรนะครับแล้วประมาณสัก4ทุ่มนะครับ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนอันนี้พอเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับก็คือทางอีสานเนี่ยนะครับขอนแก่นนะครับหนองบัวลำพูจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีนะครับเพชรบูรณ์พิจิตรนครสวรรค์กำแพงเพชรพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่น่านนะครับพะเยาเชียงรายรวมถึงลำพูนนะครับลำปางสุโขทัยจังหวัดตากนะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนอันนี้ก็คือจะมีฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับบุรีรัมย์นะครับชัยภูมิโคราชอันนี้ก็มีอยู่บ้างนะครับสุรินทร์เนาะถือว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนช่วงนี้นะครับประมาณสักตี 2ตี 3ตี 4เนี่ยนะครับก็ถือว่าฝนจะลดลงนะครับตี 4ตี 5ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวช่วงเช้าวันจันทร์ที่3ก็ถือว่าฝนลดลงแล้วนะจะมีก็คือทางภาคตะวันออกนะครับโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับพื้นที่ทะเลนะครับติดกับทะเลอันนี้ก็อาจจะมีฝนโปรยปลายอยู่บ้างจนกระทั่งช่วงวันที่3เนี่ยนะครับช่วงเย็นๆส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็นฝนโปรยปลายกันอยู่ดีนะครับถ้าจะหนักสุดจะเป็นทางกาญจนบุรีนะครับอุทัยธานีนะครับจังหวัดตากเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ฝั่งตะวันตกกันมากกว่าเนาะส่วนจังหวัดอื่นๆส่วนใหญ่จะโปรยปลายเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวใกล้ๆวันเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งแล้วกันนะครับทีนี้มาดูที่ภาคใต้บ้างนะครับภาคใต้วันนี้นะครับช่วงประมาณสัก9โมงอาจจะมีโปรยปลายแถวนครศรีธรรมราชนะครับระนองพังงานะครับแถวนี้นะครับประจวบก็มีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับประมาณสัก9โมงนะครับสายๆวันนี้ จากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสัก 10 โมงก็จะเห็นว่าฝนจะลดลงนะครับ 10 โมงถ้าจะมีก็แถวระนองกับชุมพรมากกว่านะครับจนกระทั่งบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3เนี่ยนะครับจะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็คือนี่เลยนะครับจะมีที่นราธิวาสนะครับยะลาปัตตานีสงขลานะครับสตูลพัทลุงกระบี่ก็มีอยู่บ้างนะครับพังงานะครับสุราษฎร์ธานีชุมพรระนองตอนบนนะครับแถวนี้ก็เริ่มมีฝนพอสมควรประมาณสักบ่าย3วันนี้จากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักช่วงเย็นๆนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็นจนกระทั่ง6โมงเย็นฝนจะเริ่มลดลงอย่างชัดเจนนะครับทุกท่านดูตามภาพดูตามโมเดลได้เลยนะครับสังเกตที่จังหวัดของทุกท่านนะครับแล้วก็สังเกตที่เวลาได้เหมือนกันนะครับเวลาอยู่ด้านล่างนะครับวันเวลาทีนี้ไปดูกันช่วงหัวค่ำกันบ้างนะครับช่วงหัวค่ำวันนี้ก็ถือว่าฝนลดลงนะครับจะมีเล็กน้อยแถวปัตตานีสงขลานราธิวาสนะครับชุมพรระนองก็ถือว่ามีอยู่บ้างนะครับค่ำคืนนี้กระทั่งประมาณตี 1ตี 2ตี 3ก็ถือว่าส่วนใหญ่แล้วปลอดโปร่งนะครับจะมีโปรยปลายนิดๆหน่อยๆแถวปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะครับช่วงเช้าๆวันพรุ่งนี้นะครับวันที่28เองก็ถือว่ามีฝนเล็กน้อยแถวสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชก็มีอยู่บ้างนะครับแล้วก็ประมาณสัก 10 โมง 11 โมงก็ถือว่าจะมีแถวประจวบนะครับจนกระทั่งบ่ายโมงบ่าย2เนี่ยนะครับนู่นเลยนะครับทางประจวบนะครับชุมพรระนองสุราษฎร์นะครับพังงานครศรีธรรมราชแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายอยู่บ้างวันพรุ่งนี้บ่าย2นะครับตามโมเดลแล้วประมาณนั้นจากนั้นนะครับบ่าย3นะครับบ่าย3 4โมงเย็นเนี่ยนะครับจะมีอยู่นู่นเลยนะครับก็คือชุมพรนะครับระนองสุราษฎร์พังงานะครับแล้วก็จะมีทางประจวบอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับจนกระทั่งช่วงหัวค่ำเองนะครับช่วงหัวค่ำก็จะมีทางประจวบคีรีขันธ์นะครับประมาณ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มส่วนใหญ่จะอยู่ทางประจวบมากกว่านะครับจนกระทั่งนี้เลยนะครับประมาณสัก5ทุ่มเที่ยงคืนอันนี้จะเริ่มขยับลงมาทางชุมพรเล็กน้อยนะครับประจวบแล้วก็มีทางระนองพังงาภูเก็ตนะครับกระบี่ตรังสตูลสงขลาปัตตานีนะครับแถวนี้ก็จะมีโปรยปลายอยู่บ้างประมาณช่วงกลางดึกเนาะกลางดึกจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักตี 1นะครับตี 1ตี 2ตี 3ก็ยังอยู่แถวแถวที่เดิมนะครับยังตกแถวที่เดิมตามที่ให้เห็นเมื่อกี้เลยนะครับที่อ่านไปเนาะประมาณสักตี 4ก็ที่เดิมเหมือนกันนะครับก็คือประจวบชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับตรังสตูลแล้วก็จะมีทางสุราษฎร์นะครับนครศรีธรรมราชส่วนใหญ่แล้วจะตกที่อ่าวไทยหนักพอสมควรเลยนะพื้นที่สีส้มกันเลยทีเดียวท่านใดจะออกเรือก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ติดตามการอัปเดตของข่าวสารกันดีๆกันด้วยนะครับทีนี้ไปดูกันต่อนะครับช่วงประมาณสักตี 5นะครับตี 5 6โมงเช้าก็ยังมีแถวประจวบนะครับชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับช่วงสายๆก็เหมือนกันนะครับประมาณสัก 10โมงเนี่ยนะครับจุดพื้นที่สีแดงก็คือทางสุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราชพื้นที่สีแดงอยู่2จังหวัดนี้แล้วประจวบเองก็มีเล็กน้อยชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับแถวนี้ก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับอันนี้คือช่วงสายๆวันที่29นะครับวันที่29ประมาณสัก10โมง จากนั้นเนี่ยนะครับช่วงประมาณสัก 11 โมงเนาะ 11 โมงเที่ยงจนกระทั่งบ่ายโมงเนี่ยนะครับก็ยังตกหนักแถวๆที่เดิมเลยนะครับก็คือสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับส่วนจังหวัดข้างเคียงก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฝนโปรยปลายเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับไปดูกันต่ออีกนะครับประมาณสักช่วงบ่าย2เนี่ยนะครับบ่าย2บ่าย3จะเห็นว่าฝนจะเริ่มลดลงนะครับลดลงแต่ว่าก็ยังตกที่เดิมอยู่นะยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับจนกระทั่งประมาณสัก6โมงเย็นเองเนี่ยนะครับก็ยังอยู่ทางนครศรีธรรมราชอยู่ดีนะครับสุราษฎร์ธานีแถวๆตรงนี้นะครับแถวๆจุดนี้เนี่ยนะครับถือว่าตกนานตกแช่กันเลยทีเดียวตกหยุดตกหยุดอยู่แค่นั้นนั่นแหละนะครับกลายเป็นจุดที่หนักที่สุดก็คือตรงนี้ทีนี้ประจวบตอนล่างนะครับชุมพรก็มีอยู่บ้างนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับสงขลาปัตตานีนราธิวาสยะลาพัทลุงแถวนี้นะครับก็ถือว่ามีฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากเราไปดูช่วงหัวค่ำกันบ้างนะครับ1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่ม ก็ถือว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนนะจะมีโปรยปลายก็คือประจวบตอนล่างชุมพรระนองสุราษฎร์นะครับแล้วก็พังงากระบี่ภูเก็ตนครศรีธรรมราชนะครับจะมีอยู่ประมาณนี้แล้วตอนประมาณช่วงเช้าวันที่30เนี่ยนะครับช่วงเช้าจะเห็นว่าจะมีฝนนะครับก็คือทางประจวบเล็กน้อยชุมพรเล็กน้อยนะครับระนองเล็กน้อยพังงาภูเก็ตนี่ถือว่าเยอะขึ้นนะครับกระบี่เยอะขึ้น แล้วก็จะมีโปรยปลายที่จังหวัดตรังนะครับสตูลนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับแถวนี้จะมีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงสายๆของวันที่30เนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่8โมงเป็นต้นไปนะครับก็ยังอยู่แถวๆที่เดิมเนาะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทางตอนบนกันมากกว่านะครับจนกระทั่งประมาณวันที่30นะครับก็คือประมาณสัก 11 นาฬิกาเนี่ยนะครับจะมีอยู่ทางประจวบชุมพรนะครับระนองพังงาภูเก็ต5จังหวัดนี้ถือว่าเป็นจุดหนักสุดนะรองลงมาก็คือสุราษฎร์นะครับกระบี่ตรังสตูลนะครับช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะวันที่30นะครับโดยเฉพาะช่วงเช้าๆไปถึงช่วงสายนะครับจากนั้นนะครับถ้าไปดูช่วงเที่ยงบ้างนะครับช่วงเที่ยงก็ยังอยู่นะยังมีอยู่นะครับก็คือชุมพรนะครับระนองพังงาแถวนี้อาจจะตกหนักพอสมควรนะครับจนกระทั่งประมาณ5โมง6โมงเนี่ยนะครับ5โมงเย็นก็คือประจวบนะครับชุมพรระนองพังงาสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสนี่คือจุดหนักสุดนะครับโปรยปลายก็จะมียะลานะครับสตูลตรังนะครับกระบี่ภูเก็ตอันนี้ก็จะมีโปรยปลายอยู่บ้างเหมือนกันทีนี้ไปดูกันต่ออีกนะครับช่วงหัวค่ำวันที่30นะครับประมาณสักช่วง1ทุ่ม2ทุ่มถือว่าฝนซาลงนะครับฝนซาลงและ3ทุ่ม4ทุ่มก็ถือว่าปลอดโปร่งนะครับแต่ว่าก็ยังมีโปรยปลายอยู่บางในบางหมู่บ้านเหมือนกันนะแล้วก็ประมาณแถวพังงาภูเก็ตระนองนะครับก็จะมีฝนโปรยปลายอยู่นะครับกระบี่ตรังสตูลแถวนี้ก็มีอยู่เหมือนกันจนกระทั่งเช้าวันที่31เนี่ยนะครับก็ถือว่ายังมีฝนอยู่บ้างเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะประจวบตอนบนนะครับประจวบตอนบนประมาณสัก5โมงเช้าเนี่ยนะครับประจวบถือว่าตอนบนได้พอสมควรนะครับพังงาภูเก็ตก็ได้อยู่บ้างนะครับกระบี่ตรังแถวนี้เนี่ยนะครับระนองโดยเฉพาะฝั่งที่อยู่ติดกับทะเลนะครับก็ถือว่าจะมีฝนโปรยปลายพอสมควรทีนี้ไปดูช่วงเที่ยงช่วงบ่ายกันบ้างนะครับบ่ายวันศุกร์ที่31เนี่ยนะครับก็ถือว่า หนักสุดจะเป็นทางประจวบมากกว่านะครับแล้วก็ประมาณสักช่วงหัวค่ำเนาะประมาณสัก1ทุ่มนะครับ1ทุ่ม2ทุ่มก็จะเห็นว่าฝนจะลดลงนะครับ1ทุ่ม2ทุ่มฝนจะลดลงอย่างชัดเจนแล้วช่วงกลางดึกเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะมีฝนแถวปัตตานีนราธิวาสเท่านั้นเองนะครับปัตตานีนราธิวาสช่วงกลางดึกประมาณสักตี 2ตี 3ตี 4ก็ยังมีอยู่นะครับปัตตานีนราธิวาสพังงาภูเก็ตก็จะมีประมาณนี้ช่วงเช้าวันเสาร์เองเนี่ยนะครับจะเป็นทางนู้นเลยนะครับพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับโปรยปลายเล็กน้อยแล้วก็ประมาณช่วงสักเที่ยงนะครับเที่ยงบ่ายโมงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมฆครึ้มกันมากกว่านะครับยังไม่ตกนะแล้วจะไปตกอีกทีเนี่ยนะครับก็คือนู่นเลยนะครับประมาณสัก5โมงเย็นนะครับแถวประจวบตอนบนนะครับประจวบตอนบนส่วนชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับอาจจะมีโปรยปลายแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นนี่คือช่วงเย็นๆวันเสาร์ที่1นะจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักช่วงหัวค่ำนะครับก็ถือว่าฝนลดลงแล้วแหละนะครับฝนลดลงแล้วส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแค่เมฆครึ้มแล้วก็ฝนโปรยปลายรินๆนิดๆหน่อยๆกันมากกว่านะครับตี 1ตี 2ตี 3เองก็เหมือนกันนะครับยังถือว่าฝนน้อยมากๆแถวปัตตานีสงขลาพัทลุงนราธิวาสนครศรีธรรมราชนะครับแล้วช่วงสายๆเนี่ยนะครับสายๆวันอังคารเนาะวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่2เนี่ยนะครับวันที่2ช่วงสายๆก็ถือว่าฝนน้อยมากๆนะครับจะมีก็ทางประจวบมากกว่านะครับบ่ายโมงบ่าย 2บ่าย 3ช่วงเย็นเองก็จะเริ่มมีฝนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ5โมงเย็นวันอาทิตย์ก็คือจะมีทางสงขลานะครับสตูลพัทลุงตรังนะครับนครศรีธรรมราชกระบี่สุราษฎร์ธานีนะครับชุมพรประจวบแถวนี้ถือว่ามีฝนโปรยปลายเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับฝากทุกท่านรอติดตามการอัปเดตแบบวันต่อวันเพื่อความแม่นยำกันอีกครั้งที่ช่องเตือนภัยพายุวันนี้หรือจะค้นที่ YouTube ว่าจุดจูพยากรณ์ก็ได้นั่นเองครับฝากติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาแอดมินลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องลากันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
จุดจูพยากรณ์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 